สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะอันนี้คลิปนี้เขาจะเป็นคลิปบทสรุปทุกๆอย่างนะคะเนื่องจากเราได้ใช้งานเอ่อรถมาอยู่กับเราประมาณยี่สิบกว่าวันนะคะเป็นซึ่งเป็นรถของพี่ที่รู้จักเนาะไม่ใช่รถเอ่อว่าที่สามีนางนะคะพี่ๆทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะแล้วก็นั่งเห็นหลายๆคอมเมนต์นะคะเมนถามว่าตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่นะคะเอ่อตัวนี้ถ้านั่งดูในเว็บไซต์คูโบต้านะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะแต่พี่ๆสามารถไปสอบถามได้ที่ศูนย์บริการคูโบต้าใกล้บ้านได้เลยค่ะหรือจะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ เว็บไซต์แล้วก็เพจ Facebook คูโบต้าได้เลยค่ะอันนี้นะคะเออไม่ใช่เซลล์ขายรถแต่อย่างใดนะคะแต่เนื่องด้วยมีพี่ๆหลายคนเม่นถามเข้ามานะคะแต่ว่านางตอบไม่ไหวนะคะขออนุญาตทำคลิปตอบแล้วกันนะคะพี่ๆทุกคนแล้วก็มีเม่นถามว่าเกี่ยวเข่าล่มคันนี้เอาอยู่ไหมสำหรับนางอ่ะนางบอกนะคะว่าตอนนางขับอ่ะนางว่าเอาอยู่ค่ะบางทีอ่ะรถก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของรถค่ะแล้วรถเสียบ่อยไหมเกิดปัญหาบ่อยไหมตัวคันเนี้ยนางเอ่อประมาณสามร้อยกว่าชั่วโมงแล้วค่ะ ขับมานี่อืมเกิดปัญหาอะไรไหมไม่เกิดเลยค่ะพี่ราบรื่นขับสบายค่ะแล้วก็แอร์เย็นมากแล้วก็มีคนถามอีกค่ะว่าบรรจุข้าวได้เท่าไหร่นะคะคันนี้จะบรรจุข้าวได้อ่าหนึ่งตันสี่ร้อยหกสิบโลค่ะ แล้วเอ่อน้ำมันนี่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบลิตรแล้วก็หน้ากว้างจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก เมตรนะคะแล้วก็ขับราบรื่นค่ะไม่ว่าจะขับเจอสภาพไหนนะคะแต่ถ้าเกิดหน้าหลมๆหลมๆจริงๆอันนี้ยังไม่เคยลงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดหน้าแบบ พึ่งลอกใหม่อันนี้ก็ลงมาแล้วค่ะก็ก็มีน้ำเยอะ แล้วก็ นุ่มๆนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เกี่ยวเขาเขาก็จะรู้ดีว่านุ่มๆมันคืออะไรเออถ้าเกิดว่าคนเกี่ยวเขามาเม่นว่านุ่มๆคืออะไรนี่ก็จะยิ่งงงไปไงคือเป็นดินเหมือนแบบดินสมองอ่ะประมาณนั้นเลยค่ะ อันนี้นะคะก็ขับไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ถามว่าเก็บขอบคันนาได้ดีไหมก็ก็ดีพอสมควรค่ะแต่ว่าก็ต้องมีเจ้าของนาช่วยนาบเขาให้ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่นางขึ้นคันนานะคะคือแบบมันก็จะสูงจักนิดหนึ่งแหละแกเอ้ยไม่ว่าจะคันนาหรือรถก็ ตอนขึ้นก็บาดเสียวนิดหนึ่งแหละแต่ว่าระบบ safety เขาดีมากๆเลยค่ะแล้วก็จะมีคนถามว่าขับรถตอนกลางคืนน่ะฟิล์มอะมองเห็นข้างหน้าไหมจะมืดเกินไปไหมไม่มืดค่ะแล้วแล้วเขาก็มีกล้องมองข้างหลังให้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะพี่ๆทุกคนอันนี้จะเป็นเอ่อที่ไว้ถ่ายไว้นะคะก็ขออนุญาตตัดคลิปบทสรุปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอชนต่อเนี่ยเจ้าของนารับผิดชอบไหมแต่ว่าสำหรับนางอ่ะในเวลานางเกี่ยวจะเป็นเกี่ยวของนาที่รู้จักเป็นของป้าเป็นของลุงค่ะที่เป็นเกี่ยวเจ้าประจำเนาะนางจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับนาจำได้ค่ะว่าตรงไหนเป็นตอหรือไม่เป็นตอนะคะเพราะว่าเราจะไม่รับงานนอกค่ะเพราะว่าเราจะสนใจคนที่อ๋อไม่ใช่แล้ว <laughs> นางจะแบบ คือแบบอยากเกี่ยวเก็บเกี่ยวของญาติเจ้าของให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยออกรับงานอื่นนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากมีปัญหากับญาติพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดมีปัญหากับญาติพี่น้องเมื่อไรบ้านแตกทันทีเลยค่ะ เพราะว่าหนวกหูค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็มีคนถามว่า เนี่ยนางเอามายี่สิบกว่าวันเนี่ยได้กี่ไร่นะคะ เอาจริงๆก็คือนางขับประมาณสิบกว่าวัน ไม่ถึงสิบกว่าวันหรอกนางขับประมาณสิบวันนี่แหละ ได้สองร้อยนิดๆค่ะ แล้วเกี่ยวเขาล่มก็เขาตั้งนี่ประมาณเท่าไหร่ เกี่ยวข้าวต้ม เออ ข้าวล้มก็ข้าวตั้งประมาณไร่ละเจ็ดร้อยค่ะ อันนี้พูดผิดถูกๆ เนื่องจากพูดช้านะคะ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดพูดเร็วเดี๋ยวมีบางคนฟังไม่เข้าใจก็เลยต้องพูดช้าค่ะ อ่า ไม่ว่าจะเขาล่มเขาตั้งก็เจ็ดร้อยเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าคิดไม่ได้นะคะ คิดแพงก็ดีไม่ได้ เดี๋ยวบ้านแตกอีกค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็มีคนเม่นถามว่าถ้าเกิดว่าเจอหน้าโลมแล้วเจ้าของนานี่ต้องเสียไหม อันดับแรกนะคะ เราต้องตกลงกันก่อนเกี่ยวค่ะว่า นาเจ้าของอ่ะติดโลมไหม ถ้าเกิดติดอ่ะก็ต้องช่วยกันจ่ายนะคะ ถ้าเกิดค่าลากนี่ แต่ว่าส่วนมากตั้งแต่ขับมาไม่เจอค่ะ เพราะว่าอย่างที่นางบอกเกี่ยวแต่นาญาติพี่น้องค่ะ นาของคนอื่นเอาไว้ไว้นิดๆหลังๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเก็บของคนอื่นก่อนเดี๋ยวจีบ้านแตกอย่างที่นางบอก เสร็จแล้วที่นี่ก็มีคนถามว่าได้จ้างคนงานได้จ้างคนขับไหม ขอบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าไม่จ้างค่ะ เนื่องจากนางเป็นคนขี้งกในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า อยากจ้างไหมก็อยากจ้างอยู่ค่ะ แต่ด้วยความที่นางอยากเรียนรู้หาประสบการณ์ของเจ้าของนะคะ การที่เราเจอปัญหาต่างๆ มันก็จะทำให้เราเรียนรู้ยิ่งขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีลูกน้อง เราในอนาคตเราสามารถบอกลูกน้องได้ว่าจุดๆนี้คือจุดไหน สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงไหน อันนี้เราจะสามารถบอกได้ค่ะ ณ ตอนนี้นางก็เรียนรู้กับพ่อมาได้ประมาณเกือบสี่ปีได้แล้วนะคะ แต่ธุรกิจรถเกี่ยวที่พ่อทำมาเกือบยี่สิบกว่าปีได้แล้วค่ะ แต่ก็ที่ผ่านมาก็อาจจะเรียนรู้น้อยๆนะคะ ไม่ได้มาเรียนรู้โดยตรงขนาดนี้นะคะ พี่ๆทุกคนจีว่าธุรกิจก็ไม่ได้ เพราะว่ามีอยู่คันเดียวสองคันแค่นั้นเอง ไม่ได้ออกนอกพื้นที่เกี่ยวแค่ของญาติพี่น้องเสร็จก็จบลงสวนนะคะ ไม่ได้ออกรับจ้างที่อื่นเนื่องจาก เอ่อ มีอยู่สามคนพ่อแม่ลูกแล้วก็มีหนึ่งคน เอ่อ ลูกลุงนะคะ ก็เหมือนน้องชายแท้ๆนะคะ แล้วก็จะมีคนถามอีกว่ารถเกี่ยวมันรุ่นไหนดีนะคะ นางอยากจะบอกในใจนะคะว่ารถทุกคันดีหมดค่ะ มีข้อเสียข้อดี แต่อยู่ที่เราดูแลนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย